สวัสดีค่ะ แว่นตาเนี่ยนะคะของที่เราใช้กันจนชินเลยเนาะแต่เคยสงสัยไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้เราจะมาลองสำรวจเส้นทางอันน่าทึ่งนี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีลองย้อนดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลย
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจริง ๆ ครับผม จากเครื่องมือช่วยมองเห็นแบบง่าย ๆ เลยนะ พัฒนามาเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็มันยังสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม วัฒนธรรม แล้วก็แฟชั่นด้วยนะครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันนี่คือตรงไหนคะ ก่อนจะมีแว่นแบบที่เราใส่ๆกันเนี่ยมันมีอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
ถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยนะครับ มันย้อนไปได้ไกลมากๆเลยประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตกาลนู้นเลยครับ
โหนานมาก
ใช่ครับ ที่เกาะครีตมีการเจอเหมือนผลึกหินขัดเงา ที่เขาเชื่อว่าอาจจะใช้ขยายภาพได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรืออย่างชาวเอสกิโมโบราณเนี่ยเขาก็มีเหมือนคล้ายๆแว่นกันแดดนะครับทำจากกระดูกหรือไม้เจาะเป็นรูเล็ก
อ๋อ ที่เป็นช่องๆใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เอาไว้ลดแสงสะท้อนจากหิมะ ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไป
แสดงว่าคนเราก็พยายามหาวิธีช่วยเรื่องการมองเห็นมานานมากแล้วนะคะ
นานมากครับ มีเรื่องเล่าด้วยนะ อย่างจักรพรรดินีโลโลของโรมันเนี่ย เขาว่ากันว่าใช้มรกตขัดเงาส่องดูการต่อสู้ แต่ที่ดูจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยก็คือราวๆปีคศ 1000 มีสิ่งที่เรียกว่า หินอ่านหนังสือหรือ reading stone ครับ
หินอ่านหนังสือเป็นยังไงคะ
มันคือเลนส์นูนครับ ทรงกลมๆหน่อย เอาวางทาบไปบนตัวหนังสือเลย
อ๋อ วางทับไปเลย
ใช่ครับ ช่วยขยายตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้น ลองนึกภาพพระหรือนักวิชาการสูงวัยสมัยนั้นที่ต้องอ่านคัมภีร์ตัวเล็กๆ พอมีไอ้เจ้าหินนี้มาช่วยเนี่ย โอ้โห น่าจะเปลี่ยนโลกการอ่านของผู้สูงอายุไปเลยนะครับ ถือเป็นเครื่องช่วยอ่านยุคแรก ๆ เลย
แล้วจากหินวางทาบเนี่ย มันกลายมาเป็นแว่นแบบที่เราใส่ๆกันได้จริง ๆ เมื่อไหร่คะ หน้าตามันเป็นยังไงเอ่ย
นั่นคือช่วงศตวรรษที่ 13 ครับ ที่อิตาลี
อิตาลีนะคะ
ใช่ครับ ถือเป็นจุดกำเนิดแว่นตามตาบที่ใกล้เคียงปัจจุบันมากขึ้น เป็นเลนส์นูนสองข้างอยู่ในกรอบ
อ่า มีกรอบแล้ว
ครับ แต่ว่ายังไม่มีขาแว่นนะครับ
เอ้า แล้วจะใส่ยังไงคะเนี่ย
ก็ต้องใช้มือถือนะสิครับ หรือบางทีก็ใช้วิธีหนีบไว้ตรงสันจมูกเอา
โห นึกภาพตามแล้วก็น่าจะทุลักทุเลเหมือนกันนะคะ ต้องคอยหนีบไว้ตลอด
ใช่ครับ วัสดุก็ตอนแรก ๆ ก็เป็นพวกผลึกแก้วควอตซ์อะไรพวกนี้ แล้วค่อยพัฒนามาเป็นกระจก ซึ่งผลิตได้ง่ายกว่าถูกกว่า
แล้วใครเป็นคนใช้กลุ่มแรก ๆ คะ ใช่คนทั่วไปหรือเปล่า
กลุ่มแรก ๆ เลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักบวชกับนักวิชาการครับ
อ๋อ เพราะต้องอ่านเยอะ เขียนเยอะ
ถูกต้องครับ แว่นตาก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความรู้ ความคงแก่เรียนไปโดยปริยาย ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจว่ามันอาจจะทำให้การใช้งานมันจำกัดอยู่ในวงแคบๆ ช่วงแรก
อื ม ค่ะ
แต่พอมาถึงศตวรรษที่ 15 เนี่ย จุดเปลี่ยนสำคัญมาเลยครับ คือการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์ก
อ๋อ ใช่ใช่แท่นพิมพ์
ครับผมพอมันมีแท่นพิมพ์ หนังสือก็ผลิตได้เยอะขึ้น ราคาถูกลง คนทั่วไปก็เข้าถึงการอ่านได้มากขึ้น
ความต้องการแว่นตาก็เลย
พุ่งพรวดตามไปด้วยเลยครับ เหมือนการเป็นการปฏิวัติการเข้าถึงความรู้ไปพร้อม ๆ กันเลย แล้วก็ช่วงนั้นเองนะครับ ที่สำคัญคือ เริ่มมีการคิดค้นเลนส์เว้าสำหรับคนสายตาสั้นแล้วด้วย
อ๋อ ไม่ใช่แค่สำหรับคนสายตายาวอ่านหนังสืออย่างเดียวแล้ว
ใช่ครับ เริ่มครอบคลุมมากขึ้น แต่ปัญหาเรื่องความสะดวกสบายก็ยังอยู่นะครับ ไอ้เรื่องต้องคอยหนีบจมูกเนี่ย
นั่นสิคะ และจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันสบายขึ้นจริง ๆ ใส่ได้ในชีวิตประจำวันง่าย ๆ ก็คือการมีขาแว่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อันนี้คือการปฏิวัติเรื่องความสบายอย่างแท้จริงเลย ประมาณปี 1727 ครับ มีช่างแว่นชาวอังกฤษชื่อเอ็ดเวิร์ดสกาเลต
อ๋อค่ะ
เขาคิดค้นขาแว่นแบบที่มีก้านแข็งแรงเกี่ยวหลังหูได้
อ่าฮะ เกี่ยวหูได้แล้ว
ใช่ครับทำให้แว่นมันมั่นคงขึ้น ไม่ต้องคอยจับไม่ต้องกลัวหล่น นี่แหละครับคือรูปแบบพื้นฐานที่เรายังใช้กันมาถึงทุกวันนี้เลย
พอมีขาแว่นแล้ว การพัฒนามันก้าวกระโดดไปทางไหนต่อคะ มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
ก็มีการพัฒนาเรื่องฟังก์ชันการใช้งานต่อเนื่องเลยครับ อย่างเบนจามินแฟรงคลินที่เรารู้จักกันดี
นักประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็เป็นรัฐบุรุษด้วย เขามีปัญหาคือต้องคอยสลับแว่นมองใกล้กับมองไกล ก็เลยรำคาญ เขาก็เลยคิดค้นเลนส์สองชั้น หรือ bifocals ขึ้นมาในแว่นอันเดียวเลย
อัจฉริยะจริง ๆ แก้ปัญหาตัวเองนี่เอง
ใช่ครับ ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันได้ดีมาก แล้วก็มีเรื่องแว่นกันแดดอีก จริง ๆ มันก็มีมาเรื่อย ๆ นะครับ แต่มาฮิตระเบิดจริง ๆ ก็หลังสงครามโลกครั้งที่ 2
อ๋อ ยุคนั้น
ครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากภาพลักษณ์เท่ ๆ ของนายพลแมคอาเธอร์ที่ใส่แว่น Ray-Ban Aviator นั่นแหละครับ คนก็เลยฮิตตาม
แสดงว่านอกจากเรื่องการมองเห็นชัดเจนแล้ว เรื่องแฟชั่น เรื่องภาพลักษณ์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ และยิ่งพอมีการพัฒนาวัสดุใหม่ ๆ อย่างพลาสติกเข้ามาเนี่ย โอ้โห
เบาขึ้น
ใช่ครับ เบาลงใส่สบายขึ้นเยอะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์ออกแบบรูปทรงสีสันได้แบบว่าหลากหลายมาก
กลายเป็นเครื่องประดับไปเลย
ๆ ใช่ครับ บ่งบอกสไตล์ บ่งบอกตัวตน อย่าง Ray-Ban Wayfarer ที่ออกมาช่วงยุค 50 เนี่ย ก็ยังคลาสสิกมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
จริงค่ะ เห็นอยู่ตลอด
ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีเลนส์ที่ไม่หยุดนิ่งเลยครับ มีทั้งเลนส์ progressive หรือเลนส์หลายชั้นไร้รอยต่อ
อ๋อ ที่มองได้ทั้งใกล้กลางไกลแบบเนียน
ใช่ครับ มองได้ทุกระยะอย่างนุ่มนวลเลย ตอบโจทย์คนยุคดิจิทัลมาก ๆ ที่ต้องมองจอ มองมือถือ สลับไปมา แล้วก็มีพวกเลนส์เคลือบสารพัดประโยชน์
ๆ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งลดแสงสะท้อน กรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอ ป้องกันรังสี UV หรือแม้กระทั่งเลนส์เปลี่ยนสีอัตโนมัติเวลาออกแดดนะครับ
โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะเนี่ย ฟังดูแล้วจากแค่หินก้อนหนึ่งที่ช่วยขยายภาพ กลายมาเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาสายตาที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนไลฟ์สไตล์เราไปแล้ว การเดินทางของแว่นตานี่มันสะท้อนวิวัฒนาการของมนุษย์ในหลายด้านจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันสะท้อนทั้งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ทางเทคโนโลยี แล้วก็ความต้องการของสังคมที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่แค่เรื่องอ่านออกเขียนได้ ไปจนถึงเรื่องการใช้ชีวิต การทำงาน การแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง
แล้วบทสรุปของการเดินทางยาวนานนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ผมว่ามันแสดงให้เห็นนะครับว่านวัตกรรมที่ดูยิ่งใหญ่เนี่ย บางทีมันก็เริ่มต้นจากความต้องการพื้นฐานง่ายๆ จริง ๆ นะ อย่างแค่การอยากมองเห็นให้มันชัดขึ้น แล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ผ่านการแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ และก็บริบททางสังคมที่เปลี่ยนไป จนกลายเป็นสิ่งที่เราอาจจะขาดไม่ได้ในปัจจุบัน
น่าคิดตามเลยค่ะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ อนาคตของแว่นตา หรือการช่วยเรื่องการมองเห็น มันจะเป็นยังไงต่อไป มีอะไรที่น่าจะมาแทนที่หรือต่อยอดจากแว่นตาแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยไหมคะ
นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ ในยุคที่เทคโนโลยีมันไปเร็วขนาดนี้ ทั้งดิจิทัล ทั้งวัสดุศาสตร์ ผมว่าบางทีวิวัฒนาการขั้นต่อไปของการช่วยมองเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของแว่นตาที่เราสวมอยู่บนหน้าแบบนี้เราก็ได้นะครับ
หมายถึงอาจจะเป็นอย่างอื่นไปเลย
อาจจะเป็นไปได้ครับ อาจจะเป็นอะไรที่เรายังนึกภาพไม่ออกเลยในตอนนี้ก็ได้ ใครจะรู้ล่ะครับ